เราต้องขยันค่ะเราต้องเป็นคนขยัน อย่าไปย่อท้ออย่าไปหมิ่นเงินน้อยอย่าไปคอยวาสนา อย่าไปหวังแต่พึ่งพาคนอื่นว่าเมื่อไหร่มันจะได้ดีทันที คนเราอะ นี่ ไม่ได้โกหกนี่เห็นเปล่า เห็นไหมเนี่ยเนี่ยปะ ไม่ได้โกหก สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งสี่ออเดอร์ อืม นะ ขายให้มันแค่ได้ขายให้มันได้มีอะไรทำอยู่บ้านก็มีงานทำ อยู่บ้านก็มีงานทำให้มันได้มีอะไร <laughs> ให้ดูว่าชีวิตมันได้มีการมีงานทำ นะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไรกันไปอืมคุณขา นะอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา หมิ่นเงินน้อยก็ไม่รวยหรอก อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าหมิ่นออเดอร์น้อยด้วย <laughs> อย่าหมิ่นออเดอร์น้อยเพราะว่าคนอ่ะพอมันเคยขายไลฟ์ได้เยอะๆเยอะๆแล้วมันได้ออเดอร์เยอะแล้วพอมันแบบมาไลฟ์สมมติว่าเคยไปขึ้นช่องกับเขาไปอะไรกับเขาไปร่วมเทศกาลกับเขากับคนดังกับเซเลบคนนั้นคนนี้เคยแบบได้ยอดเยอะๆเยอะๆง่ายๆแล้วทีนี้มันจะขี้เกียจละ พอกลับมาไลฟ์เองได้ยอด ยอดลดไปฮวบเลยลงไปมากกว่าครึ่งก็จะเริ่มท้อแล้วคนดูน้อยก็ท้อยอดน้อยก็ท้อเนี่ยมันเป็นต้นเหตุแห่งความท้อถอย มันมันก็ มันจะทำให้ธุรกิจที่เราทำมันไม่เจริญก้าวหน้ามันไม่ไปไหน สู้เราไปของเราเรื่อยๆ อืมสู้เราไปของเราเรื่อยๆขายของเราไปเรื่อยๆดีกว่า นะมันคงถาวรอืม <laughs> นะคะขอบคุณนะคะเออ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแล้วก็ยังช่วยสั่งซื้อนะคะสิบกว่าบ้านแล้ว สิบกว่าบ้านแล้วที่เข้ามานะคะ กดตะกร้าหนึ่งแล้วขอบคุณค่ะข้าวต้มปลาอินทรีอร่อยหวานเนื้อปลาซอสหมักเห็นเปล่าอร่อย ใช่กินกับข้าวต้มก็ยิ่งอร่อยเลยเห็นลูกค้าเอาไปกิน เห็นลูกค้าเอาไปทาน ไปดูแพรรี่รำงานกฐินที่โบสถ์แพรรี่ดิฉันชอบรำแต่วงนะดิฉันรู้สึกมัน สนุกดีอ่ะมันสนุกแล้วมันก็ มันแบบ เมื่อสิมันสนุกแบบครื้นเครงดี <laughs> เป็นคนแบบชอบรำ ชอบเต้นชอบรำชีวิตก็ต้องมีความบันเทิงบ้างเป็นฆราวาส ก็มีความบันเทิงบ้างทำบุญแล้วก็ให้มันบันเทิงเบิกบานใจ นะทำบุญให้มันเศร้าได้ไงล่ะใช่ปะมันไม่ใช่งานศพ มันไม่ใช่งานศพอันนี้มันคืองานบุญกฐินมันก็ต้องลื่นลมเออเบิกบานใจยิ้มแย้มแจ่มใส วันนี้เฉพาะแค่ยืนให้คนถ่ายรูปก็เป็นชั่วโมงแล้วจริงๆวันนี้แค่ยืนให้คนถ่ายรูปก็เป็นชั่วโมงแล้ว อืม ยืนอยู่หน้า อยู่หน้าโรงทานตัวเองอะ แถวยาวมาก คนส่วนใหญ่พอเขารู้ว่ามีกฐินเขาก็มากันส่วนมากก็เป็นพวกแรงงานก็เยอะนะคะพวกแรงงานเพื่อนบ้านวันนี้ก็มีผู้หญิงคนนึงมาถ่ายรูปกับดิฉัน นางก็บอกว่านางอยู่อยู่ลาวเป็นคนลาวมาทำงานแต่เป็น เอฟ ซี ลาวติดตามเราชอบพี่แพรรี่แต่หนูเป็นคนลาวน่ารัก น่าจะมาน่าจะมาแบบทำงานอยู่ที่จันทร์นะ จังหวัดดิฉันมันงานเยอะไง บางทีก็เข้ามาเป็นคนสวนบ้างอะไรบ้างดูแลสวนทุเรียนอะไรเงี้ย สวนทุเรียนมันต้องดูทั้งปีนะ สวนทุเรียน ดูแลสวนทุเรียนดูแลนู่นนี่นั่น อืม ก็พอรู้ว่ามีโรงทานใกล้บ้านเขาก็มากันพวกเนี้ยสายมันเร็วจะตาย <laughs> พวกนี้สายเร็ว พวกนี้สายเร็วเขาจะทำเขาเป็นอาชีพเขาเลยแหละ โรงทานโรงเจ ทิ้งกระจาด แจกอั่งเปาเนี่ยพวกนี้รู้หมด มีแจกทานที่ไหนที่ไหนที่ไหนวันไหนศาลเจ้าไหนอะไรไหนพวกนี้เขามีสายเขามีสายเขาเขาเดินสายเขาเป็นพวกเดินสาย ทำธุรกิจอะไรบ้างก็ขายของอย่างเดียวค่ะตอนนี้ตอนนี้ก็ขายของแต่ว่าก็มีงานฟรีแลนซ์ที่ทำเองงานฟรีแลนซ์ก็ งานบรรยายกับกับ tie-in สินค้าก็มี นะคะแล้วแต่ไอ้ตามันจะรับให้เลยไอ้ตามันไม่รับดิฉันก็ไม่ไม่ worry ดิฉันไม่ได้รับงานเองนะดิฉันขี้เกียจคุยเอง ก็ให้ตามันคุยแต่ไอ้ตามันก็จะบอกว่ารับไหมงานนี้อ่ะอย่างเงี้ยอย่างวันนี้ก็เพิ่งถ่ายกาแฟให้ให้แบรนด์แบรนด์หนึ่งไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องส่งคลิปให้เขา แล้วก็มีงานบรรยาย รับเชิญถ่ายหนังบ้างเล่นหนังบ้างนี่เดี๋ยวก็มี หนังพี่พจน์เดี๋ยวก็มีคิวไปถ่ายอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ปะปายหรือไม่ก็ไปออกรายการ วันที่วันที่สามมีไป Workpoint มีไปรายการ Workpoint ต้องไปถ่ายรายการที่ Workpoint ครับวันที่สามต้องเข้ากรุงเทพอยู่แล้วเนี่ย เอ้ยวันที่สี่ถ่ายรายการวันที่สี่เดี๋ยวเดินทางวันที่สาม ซื้อมาลองแล้วนะไม่เค็มจริงๆไม่ใช่ปลาเค็มค่ะไม่ใช่ปลาเค็ม ไม่ใช่ปลาเค็มค่ะเป็นปลาแดดเดียวมันรับงานได้เพราะว่ามันเราเคยฝึกให้มันคุยโทรศัพท์แทนคือดีอย่างนะคือเราสอนสอนคนอะทุกคนที่อยู่กับดิฉันน่ะทุกคนจะเป็นงานนะไม่เป็นดิฉันก็จะฝึกฝึกจนจะต้องเป็นน่ะแต่ว่ากว่าจะเป็นก็อาจจะฉันอาจจะวีนบ้างอะไรบ้างเวลาทำงานดิฉันจะค่อนข้างเป๊ะ ดิฉันจะทำงานนี้ต้องเป๊ะคือมันต้องให้รู้เรื่องอะอย่างงึกงักงักงึกงักงักไม่ได้ แล้วก็จะเทรนให้เขา ตั้งแต่เป็นพระแล้วเพราะตอนเป็นพระเราไม่คุยโทรศัพท์เองไงไอ้ตามันก็คุย อ่ามีแต่ก่อนเป็นพระนะอาจารย์พระอาจารย์จะมีโยมมาหานะโน่นนี่นั่นพระอาจารย์มีโยมจะนิมนต์ไปโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็จะรับ ที่เคยเล่าให้ฟังไง ที่เคยเล่าให้ฟังไง เอ่อไลฟ์สดไงกับพี่ปองไง แล้วก็หลังจากคืนนั้นก็คือโยนโทรศัพท์ทิ้งเลยอ่ะ เพราะว่าเป็น panic โยนโทรศัพท์ทิ้งจริงๆนะโยนแบบโยนออกนอกกุฏิอ่ะ หมายถึงว่ากุฏิจะมีกุฏิกั้นนะกุฏิที่เป็นที่จำวัดของเราแล้วก็จะมีข้างนอกที่แบบโซนข้างนอกไว้สำหรับแบบเออญาติโยมมาได้รับพบปะรับคนอะไรอย่างงี้ก็โยนออกจากห้องนอนแล้วก็โยนไปให้ไตตาเอามึงเอาโทรศัพท์ไปเลย เอาโทรศัพท์ไปเลยทุกหนึ่งนาที ทุกหนึ่งนาที ทุกหนึ่งนาทีอะเสียงโทรศัพท์อะ จนทุกวันนี้ iPhone ไม่กล้าตั้งเสียงตั้งเข้าเป็นเสียงนั้นอะเพราะว่ามันแบบ มัน panic <laughs> มันได้ยินโทรศัพท์แล้วมันสะดุ้งอะมันสะดุ้งอะ อืมไม่กล้าตั้งเสียงเดียวกับเสียงที่เคยตั้งตอนเป็นพระ อืม เอ่อ ไป บ้านเสร็จแล้วไหมยังไม่เสร็จค่ะก็แหละดีฝึกมันตั้งแต่ ฝึกมันตั้งแต่ตอนนั้นมันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบดี คุยคุยงานเป็นคุยงานได้แบบ แบบอะไรทางการอ่ะจะคุยเป็นไม่ใช่ทุกคนที่คุยได้นะ ไม่ใช่ทุกคนที่คุยได้นะอย่างไอ้ชัยแต่ก่อนที่อยู่ด้วยไอ้ชัยก็ไอ้ชัยคุยไม่ได้แต่ชัยจะทำงานแบบว่า เอ่อจะทำงานแบบ เก็บของเก็บกระเป๋าเตรียมของอะไรเนี่ยมันจะเป๊ะ มันจะเป๊ะเตรียมของกินให้เราเตรียมเสื้อผ้าเตรียมชุดไปเอานู่นเอานี่มันจะเป๊ะ มันจะเป๊ะคนละอย่างกัน ชัยขับรถไม่ได้แต่ก่อนชัยอยู่ขับรถไม่ได้เราก็ต้องขับเอง ชัยนี่จะได้ซื้อซื้อกับข้าวซื้อของให้อะไรให้มันไวมันมีรถมอเตอร์ไซค์ มันก็จะไวไปเอาวิกเอาอะไรอย่างเงี้ยไปส่งพี่ก๊อฟไปอะไรมันก็จะเร็ว แต่ตานี่ขับได้ขับรถยนต์ได้ ขับได้อะไรได้ คุยโทรศัพท์ได้ถ่ายรูปได้แต่อันนึงที่แต่อันนึงที่ทุกคนที่อยู่กับดิฉันต้องทำได้คือถ่ายรูป <laughs> ไม่งั้นโดนวีน งานที่สำคัญที่สุดอันอื่นไม่ได้พอว่ากันนะอันอื่นไม่ได้โอเคไม่ได้เป็นไรฝึกได้ แต่อันนึงที่ต้องได้ทุกคนที่มาอยู่กับดิฉันทุกคนเลยนะวงเล็บว่าทุกคนเลยคือถ่ายรูปทุกวันเนี้ยเวลาแบบสมมติตาไม่อยู่ใช่ไหมดิฉันไปกับน้ำฝนเงี้ยน้องสาวเงี้ยน้ำฝนถ่ายรูปได้นะ น้ำฝนเพราะน้ำฝนเคยมาอยู่ด้วยช่วงนึง เคยมาช่วยงานช่วงนึงตอนที่ไม่มีตอนนั้นไม่มีใครอยู่ด้วยน้ำฝนมาอยู่ด้วยก็เวลามีงานอะไรอย่างเงี้ยน้ำฝนแลกเวรได้ก็ น้ำฝนก็ไปช่วยทำงานเข้ากรุงตรงกรุงเทพถ่ายรูปถ่ายรูปจากถ่ายรูปไม่เป็นอ่ะทุกคนดิฉันฝึกจนถ่ายรูปได้อ่ะ ถ่ายรูปได้ถ่ายคลิปได้ถ่ายวิดีโอได้ทุกคนต้องเป็น สอนงานเป็นการสอนงานค่ะ อืมแต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยสบายแล้วอยู่ด้วยกันรู้ใจกันแล้ว อยู่ด้วยกันจะรู้ใจกันแล้วถ่ายลงถ่ายรูปอย่างนั้นอย่างนี้ สวัสดีหนึ่งพันท่านนะคะกดปลาหรือยังอ่าเล่าไปด้วยอะไรไปด้วยให้ฟังว่ามัน ว่ามันเป็นแบบนี้ ใครถามอะไรวะก็เลยเล่ายาวเลยเมื่อกี้ ใครถามเรื่องอะไรวะ <laughs> ใครถามอะไรวะ ยาวเลยกูพูดยาวเลย อืม ติดตามครีเอเตอร์ไลฟ์แล้วขอบคุณค่ะอย่าลืมสั่งปลาด้วยนะคะหนึ่งบ้านจ้ะอืมไป ไม่ใช่เป็นรายการคุยฟรีนะ เหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าขอบอกก่อนว่าถ้าถ้าช่องทางอื่นจะช้านิดนึงเพราะว่าลูกค้าเยอะอันนี้พูดตรงๆนะในตตจะต้องบังคับให้ส่งภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงฉะนั้นสมสมมติว่าพรุ่งนี้เด็กทอดปลาหกร้อย สมมติมันมันแบบออเดอร์มันเยอะนะ อาทอดปลาห้าร้อยสมมุติออเดอร์ใน TikTok มีสี่ร้อยก็ต้องให้ TikTok หมดก่อนเลยสี่ร้อยแล้วที่เหลืออีกร้อยหนึ่งก็ไปที่อื่นแล้วก็แล้วก็แต่ว่าช่องทางอื่นน่ะเราจะต้องแจ้งลูกค้าชัดเจนว่าเป็น pre-order pre-order สามถึงห้าวันถ้าใครเคยสั่งจะรู้นะครับแต่ถ้า TikTok เนี่ยคือต้องส่งเลยทุกออเดอร์ที่สั่งคืนนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีทั้งหมด แล้ว TikTok ดีกว่าด้วยตรงที่ได้ส่วนลดแต่ว่าดิฉันเข้าใจไหมว่ากลุ่มลูกค้าดิฉันมันหลากหลายไง กลุ่มลูกค้าดิฉันมันหลากหลายดิฉันก็เลยต้องหลายช่องทางไม่งั้นช่องทางเดียวมันอยู่ไม่รอด พูดตรงๆเลยมันไม่พอ มันไม่พอไม่มีปลายทางค่ะ เพราะว่าเราขายของสด ปลายทางเปิดไม่ได้พี่ขอโทษทีนะอืม มันเป็นของสดไป หนึ่งบ้านมาเลยนี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านนะก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยนะเออ กดค่ะกดสิคะ ถ้าไม่กดเดี๋ยวไปขายไส้กรอกอีสานนะอืม ถ้าไม่กดจะขายไส้กรอกอีสานนะฟังคุณแพรรี่ทุกวันวันนี้ปล่อยวางได้เยอะมากค่ะทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นดีแล้วพี่ ดีแล้วชีวิตมันต้องเป็นแบบนั้นนะเพราะว่ายิ่งเราอายุมากขึ้นแล้วเราความคิดเรามันเหมือนถูกกักขังไว้อะความคิดเรามันถูกล่ามโซ่ถูกกักขังถูกตีกรอบไว้อะไรมันจะยิ่งทุกข์มากเพราะว่ายิ่งเราอายุมากขึ้นเนี่ยชีวิตเรามันจะบังคับให้เราต้องปล่อย มันบังคับเลยนะต้องใช้คำว่าบังคับเลยถ้าเราเข้าใจความจริงคือยิ่งเราอายุมากขึ้นเนี่ยชีวิตเรามันจะบังคับให้เราต้องสละหรือต้องปล่อยอะไรหลายๆอย่างที่ เราไม่อยากจะปล่อยอะของบางอย่างเป็นสิ่งที่รักที่หวงแหนที่ชอบใจภาษาพระท่านจะใช้คำว่าเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจ แต่เมื่อวัยมันผ่านไปอายุมันมากขึ้นไปชีวิตมันเดินหน้าไปที่จริงคำว่าเดินหน้าจริงๆในทางธรรมมันก็คือถอยหลังนั่นแหละเพราะว่าคำว่าวัยมันแปลว่าเสื่อมลง ใช่ไหมอายุมากขึ้นมันก็ชีวิตมันก็บีบให้เราต้อง ต้องทิ้งต้องปล่อยอะไรหลายอย่างที่เราไม่อยากทิ้งอ่ะ ทิ้งผู้คนที่เคยอยู่รอบข้างเรา ปู่ย่าตายายพ่อแม่หรือแม้แต่คู่รักเราหรือบางคนที่หนักกว่านั้นคือลูกเต้า บางครอบครัวก็ลูกไปก่อนพ่อแม่